แหงไปที่รังผึ้งนะลูก นี่ครับผม สวยงาม
เอา
สวัสดีครับผม วันนี้ออกมากับพี่มิวนะครับ แล้วก็มีน้องๆถามผมว่าดอกอะไรดอกหญ้าอะไรบ้างที่ว่าผึ้งจะกิน ตลอดทั้งปีนะครับผมแต่ละภาคนั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะบางที่อาจจะไม่มีนะครับผมแต่ถ้าสำหรับอีสานทั้งเหนือหรือว่าทั้งตะวันออกอะไรเงี้ยมีนะครับแต่ทางใต้ที่อย่างที่ผมบอกตอบในคอมเมนต์นะครับ มันอาจจะไม่มีดอกพวกนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมวันนี้ก็มากับพี่มิวครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับพ่อนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็หยุดเรียนนะครับ ก็ออกมา เที่ยวหาดูมิมนะครับ ผึ้งไม่เจอเลยนะครับ ตัวผึ้ง ก็เดี๋ยวไปดูครับว่าจะเจอมิมหรือเปล่าวันนี้นะครับ
ดอกแรกนะครับผมดอกชนิดแรกเลยที่จะออก ได้เกือบทั้งปีนะครับผมแล้วเป็นอาหารเช้าของผึ้งนะ ถ้ามีผึ้งมีมิ้มหรือว่าผึ้งเลี้ยงผึ้งโพรงอะไรอย่างเงี้ย นี่คือดอกไม้ยราบนะครับผม ที่มันถูกใบแล้วมันจะ หุบนะฮะ นี่คืออาหารหลักตอนเช้าเลยนะครับผม แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะครับผม อย่างเช่นในหน้าฤดูหนาวนะครับมันจะมีดอกผักบุ้งนะครับ เพราะว่าในหน้าแล้งๆเนี่ยมันจะออกดอกนะครับผม แต่ต้องเป็นลานผักบุ้งเยอะๆนะครับหมายความว่าขึ้นเป็นทุ่งเลยนะ ให้สังเกตนะครับผม ในช่วงสายๆอาจจะกินถึงเย็นเลยนะครับผมถ้ามีผึ้งนะ มันจะมุดเข้าไปเอาน้ำหวานไปดูดน้ำหวานนะฮะ ทั้งผึ้งบรรดาผึ้งนั่นแหละครับผม ในหน้านี้นะครับผมกินถึงเย็นนะฮะผักบุ้งนะครับถ้ามีผึ้งนะครับหรือบางทีถ้ามันมีอะไรที่ให้น้ำหวานมากกว่าเนี่ยมันก็จะดิ่งไปที่จุดสำคัญสำคัญ ก่อนนะครับผม ผึ้งนะครับต่อมานะครับผมน้องๆทางเหนือนะฮะ ก็คงจะรู้กันดีนะครับผมยิ่งเขตไปทาง ตากขึ้นไปเนี่ยทั้งลำปางทั้งเชียงใหม่ลำพูนนะ นี่เลยครับผมเป็นดอกหญ้าพันนี้นะฮะดอกไม้ข้างๆทางเนี่ยนะฮะ อันนี้เกสรดีมากนะครับ ออกสีส้มไปเลยนะฮะเกสรของมันนะครับผม จะขึ้นอยู่บางทีเป็นทุ่งเป็นลานเลยนะครับตัวผึ้งกินนะครับทั้งผึ้งเลี้ยงผึ้งโพรงผึ้งมิ้มนี่แหละ ให้เกสรได้ดีนะครับแล้วผึ้งก็จะ กักเก็บเอาเกสรแล้วก็น้ำหวานด้วยนะครับผมน้ำหวานก็จะออกสีอาจจะแดงๆหน่อยนึง นะครับผม ทางจังหวัดผมก็มีนะฮะตามทางหลวง หมายเลขหนึ่งเนี่ยข้างๆทางนี่ก็เยอะแยะนะครับผมเวลา มันถึงในหน้าออกดอกแล้วก็สามารถออกดอกในทั้งปีเลยนะฮะ แล้วก็เป็นเครือเถาอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะขึ้นอยู่ตามชายคลองนะครับผมหรือพื้นที่เจอแฉะนะฮะ เป็นเครือเถานะครับผม กลิ่นมันก็สำหรับผมผมว่ามันหอมนะฮะผึ้งก็กินนะครับผมบรรดาผึ้งเนี่ยชอบ อันนี้จะออกอยู่ปลายฝนนะครับมาถึงช่วงหนาวๆนะครับพอแล้งไปแล้วเนี่ยมันจะเหี่ยวนะครับผม แห้งนะฮะ นี่ครับผมในลักษณะดอกมันไม่ใช่สาบเสือนะครับผมแต่เป็นเครือเถานะ ทางเหนือนี่บอกเลยว่าเยอะมากนะครับผมทางบ้านผมก็มีนะครับผมแต่ไม่มีผึ้งนะครับที่ผมถ่ายนี่คือมัน ไม่มีผึ้งก็เลยไม่มีมากินฮะ กินเป็นบางที่นะฮะต้องขึ้นเยอะจริงๆนะครับ ผึ้งทั้งมิ้มก็จะมากินกันนะครับผมเนี่ยครับผมเวลามันแห้งมันก็จะแห้งไปเลยนะครับถ้ามันแก่ เข้าถึง แล้งๆจัดๆเนี่ยมันก็จะเหี่ยวแห้งไปนะครับผม หลักๆก็มีหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่ามีอย่างที่ผมแค่ที่ผมถ่ายอย่างเดียวนะแต่มันบางอย่างเนี่ยมันขึ้นไปตามฤดูของมันนะครับซึ่งแยกออกไป4 เดือนเนี่ยนะครับผมมันจะมีดอกไม้สลับปรับเปลี่ยนกันไปนะในแต่ละฤดูนะครับผม แม้แต่รวงข้าวนะฮะถ้าป่าไหนไม่มีการฉีดยานะครับผมหรือเป็นข้าวที่เขาดำนะฮะ เช้าๆนะครับผมผึ้งก็จะไป ลุมเอาเกสรนะฮะไปตอมเอาเกสรติดขานะครับผม เอามาไว้ในรูรวงนะครับผมซึ่งเป็นเกสรข้าวก็มีนะฮะ แล้วก็มาถึงดอกเงาะนะครับหรือว่าดอกกระทกลกนะฮะ อันนี้ก็จะกินนะครับผม แต่ถ้ามีอาหารที่สำคัญกว่าหรือว่าให้น้ำหวานกว่าผึ้งก็จะไม่ค่อยสนใจนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนใหม่ๆนะครับ ก็แทบทุกที่เหมือนกันมันจะกินนะครับทางบ้านผมนะ แล้วก็ดอกไม้ที่เหี่ยวที่ผ่านมาในหน้าก่อนหน้าหนาวนะครับมีเยอะแยะนะครับผมรวมทั้งช่วงนี้นะครับเป็นดอกเครือตดหมานะครับผม ที่สุดของหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นเครือเถา คือเครือตดหมาเนี่ยนะครับผมมันเริ่มออกดอกนะถ้าเยอะๆ ทางมิ้มบรรดาผึ้งก็จะกินนะครับผม ผึ้งหลวงก็กินนะครับผมแต่ส่วนมากจะเสร็จมิ้มซะเยอะนะครับเพราะมันหลอดเล็กนะฮะ มิ้มจะมุดเข้าไปข้างในนะครับผมมีไปถึงเดือนนู่นเลยนะฮะปลายกุมภานะครับผมปลายกุมภาก็ยังมีอยู่นะฮะอันนี้คือดอกตูมของมันนะครับเครือตดหมานะครับผม ก็เริ่มทยอยนะครับตูมบ้างบานบ้างนะครับแต่ถ้าบานเยอะๆมิ้มกินนะครับแล้วก็ให้น้ำหวานด้วยนะครับผม จะออกแดงๆนะแล้วก็ยังมีดอกเนี่ยนะครับที่ขึ้นตามข้างทางนะครับ ถ้าขึ้นเยอะๆนะครับก็จะอดกินไม่ได้นะครับแต่ต้องมีผึ้งนะครับถ้าไม่มีผึ้งเนี่ยอาจจะมีมิ้มมาตอมนะฮะ ดอกปันนี้นะครับผมอันนี้สามารถกินตั้งแต่สายถึงเย็นเลยนะครับผม มีทุกที่มีทุกฤดูนะครับดอกนี้นะดอกกระถินนะครับผมซึ่งผม
รวมไปทั้ง
ทำคลิปบ่อยมากนะครับสำหรับมิ้มกับผึ้งนะฮะ กินครับผมนะครับแต่ต้องเป็นช่วงเช้านะฮะสายๆไม่กินนะครับแต่ส่วนหน้านี้เนี่ยน้อยรังที่จะมากินนะครับผม หรือผึ้งไม่ค่อยออกหากินตอนเช้านะครับมันก็เลยไม่ค่อยออกพอสายหน่อยมันก็จะแห้งเกสรนะครับไม่สามารถติดขาได้ผึ้งก็เลยจะไม่ค่อยมากินนะครับผมแต่ถ้าเป็นช่วงที่ผ่านมา ไม่เหลือครับผมนะครับถ้ามีผึ้งกินเต็มเลยนะฮะส่วนสาบเสือนะครับก่อนปีใหม่จะเยอะนะครับช่วงนี้ก็จะมีขึ้นเป็นบางที่ แต่ทั้งหมด เริ่มวายหมดแล้วครับช่วงนี้นะฮะเพราะว่ามันจะออกไม่นานเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าป่าไหนมีการฟันนะครับมันแตกใหม่เนี่ยมันก็จะออกดอกนะฮะ แต่ต้องขึ้นเยอะๆนะครับผมเป็นป่าเหมือนกันผึ้งจะมารุมกินแล้วก็กินเยอะนะครับ ส่วนดอกอันนี้ก็เป็นดอก ที่น้องๆเรียกผักบุ้งช้างอะไรประมาณนั้นนะ แต่ต้องขึ้นเยอะๆนะครับผม คือแบบสะพรั่งเลยดอก ชมพูออกม่วงเนี่ยนะฮะที่ผมไปดูที่พิจิตรนะครับ อันนี้ให้น้ำหวานนะครับผม ที่ผมไปดูนะครับคือดีมากนะครับน้ำหวาน ทางพิจิตรเนี่ยเยอะนะครับ กินนะครับผมแต่ทางบ้านผมนานๆจะเจอสักทีแต่ต้องขึ้นเยอะๆนะครับผม มันถึงจะกินนะฮะ มีดอกก็แทบทั้งปีเหมือนกันดอกมันเนี้ยนะครับที่ผมสังเกตเห็นนะครับผมแต่ทางบ้านผมมันน้อยนะครับ ที่จะกินนะ เป็นบางที่ก็ต่อไปก็เป็นดอกตำลึงนะครับจะกินช่วงเช้านะครับผม
และ
เอาเกสรเหมือนกันนะครับ ติดที่ขาสีเหลืองๆนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนเช้าถ้ามีป่าตำลึงเยอะๆหมายความว่ามันออกดอกเยอะๆนะครับถ้ามีผึ้งมันจะกินนะครับผมคลิปเก่าๆนะผมก็มีการสาธิตดู นะครับว่าการดูตัวมันเป็น ต้องดูยังไงนะครับดูดอกตำลึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องเลือกดูนะครับผมว่าตัวไหนเกสรเต็มขาแล้วเนี่ยมันจะ บินไปรังนะครับผมให้เราจับตาดูอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีดอกอันนี้ดอกหงอนไก่นะครับผม ต้องแรงจริงๆนะฮะผึ้งถึงจะกินนะครับผม หรือถ้าไม่มีอะไรกินจริงๆเนี่ยแต่ต้องขึ้นเป็นป่านะครับผม ทั้งมิ้มทั้งผึ้งก็จะมากินนะครับ นานๆจะเจอสักทีนะครับถ้าผึ้งมากินนะครับผม บางทีไปยืนดูเนี่ยไม่มีตัวกินนะครับเพราะว่าผึ้งก็จะหันไปเป้าที่มีน้ำหวานนะครับผมอย่างที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับผม ก็เป็นคร่าวๆนะฮะแล้วก็ยังมีดอกหญ้าไซนะครับ ถ้า ใครรู้จักดอกหญ้าไซบ้างฮะช่วงนี้มันจะออกดอก นะครับที่ขึ้นตามหนองน้ำนะฮะ อันนั้นก็กินนะครับผมแต่ให้เกสรนะครับแต่ต้องเป็นตอนเช้าถึงสายๆนะครับผมแล้วก็จะหมดนะครับ เมื่อเกสรถูกแดด จนไม่สามารถที่จะติดขาผึ้งได้แล้วเนี่ยผึ้งก็จะไม่มาตอมแล้วนะฮะ มันต้องมีความชื้นด้วยนะครับถึงจะติดขาของผึ้งบรรดาผึ้งๆนะครับผม เป็นไงครับผมเรื่องที่ผมบอกไปเป็นคร่าวๆเมื่อกี้นะครับผม นั่นแหละครับคือดอกไม้ดอกหญ้าที่ผึ้งกินนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกมากมายเดี๋ยวถ้าขี่รถไปเจอเนี่ยผมก็จะเอามาสะสมในคลิปนี้ให้ดูกันนะครับแต่บางอย่างเนี่ยมันเหี่ยวไปแล้วนะครับเพราะหมดฤดูของมันนะครับผมยังมีอีกเยอะนะครับสำหรับอาหารของผึ้งซึ่งเป็นวัชพืชทั้งนั้นเลยครับผมไปครับ แล้วก็มีน้องๆนะครับผมถามผมนะฮะว่าพานผึ้งเนี่ยเกาะนานเท่าไหร่ ผมบอก เลยนะครับมันขึ้นอยู่กับเกสรนะครับพื้นที่นั้นๆมีแหล่งอาหารหรือไม่นะครับผม แต่ถ้ามีอาหารเนี่ยอย่างรังเนี้ยถ้าใครดูคลิปผม เมื่อเดือน5ปีที่แล้ว นะครับ ผึ้งรังนี้เกาะหนูจะโดนกล้องดิ ผึ้งรังนี้เกาะตั้งแต่ เดือนประมาณเดือนมกรากุมภาของปีที่แล้วนะฮะ จนมาจวบชนขวบเลยฮะ1ปีนะครับผม ก็ยังอยู่ นะครับอาจจะขยายเล็กน้อยนะครับคือมันหยอดรูรวงเก่านะฮะ บางทีก็ ทำเติมไปนิดๆหน่อยๆนะครับผม ซึ่งพื้นที่นี้มีอาหารให้มันกินนะครับมันก็เลยไม่ย้ายนะฮะ ผึ้งนะครับผมแต่เกาะหนามากนะครับผม เนี่ยครับผมเคยถ่ายไปทีนึงคลิปปีที่แล้วนะฮะ ในช่วงประมาณเดือน5นะครับผมแต่มันเกาะก่อนนะฮะ ผึ้งเกาะก่อนนะครับผม อันนี้มาผ่านมาก็เลยรีวิวให้ดูมันอยู่ที่เก่านะครับ ไม่ย้ายนะครับผมบางรังถึง2ปีก็มีนะครับแต่ถ้าไม่มีอาหาร บางทีใส่เที่ยวเดียวเนี่ยถอดหนีนะครับผมหรือหยอด2เที่ยว3เที่ยวแล้วก็หนี2เที่ยว3เที่ยวนั่นหมายความว่า2เดือนกว่านะครับแล้วก็หนีนะครับผมก็เกิดมันหมดอาหารนะครับผมประมาณนั้นนะฮะผึ้งถ้ามีแหล่งดีๆรับรองมันเกาะนานนะครับ ครับผมส่วนอันนี้เป็นดอกพวงชมพูนะครับ ก็จะบานแทบทั้งปีนะครับผมอาจจะเว้นบ้างเป็นบางครั้งนะครับผมแต่ส่วนมากเนี่ยจะออกดอกให้น้ำหวานกับเกสรในทั้งปีนะครับ มีผึ้งหลวงนะครับผม มีอยู่ประมาณ 20-30 ตัวนะครับ ไปครับเดี๋ยวขอนั่งดูตัวนะครับผม แต่ต้องขึ้นเยอะๆนะครับผมถ้าขึ้นเยอะเนี่ยมันจะกินนะครับ อันนี้ถือว่าเยอะเลยนะครับผม ว่าผึ้งบินไปแล้ว หนูนั่งดูก่อน เมื่อกี้จากจุดชมพูเนี่ยนะฮะที่ผมดู มันมีบินนี่มานะครับผมแล้วมีตัวจากโน่นบินตัดมานี่2ตัวพี่มิวก็เห็นนะครับผม ไม่รู้ว่าบินไปกินหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทางนี้ก่อนนะครับผมเราไปดูกันว่ามันอยู่ในนี้หรือเปล่านะมาแล้วอ้วนผึ้งอยู่นี่เนาะ เอารถมาจอดเงี้ย แท้ๆเลยครับผมบินขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ พูดไม่ชัดหน่อยนะครับใส่แมสนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ต้องสวมแมสพกแอลกอฮอล์ด้วยนะครับผมมาป่าเนี่ยผมพกแอลกอฮอล์นะ อ้วนจอดโล่งๆงั้นนะหนู เอาจอดหลบๆรถหน่อย แล้วหนูล็อกคอเอา หน้ากากกับถังยกมาเลยถังสองถังน่ะ มาดูกันครับผมว่ามันจะใหญ่หรือเล็กนะฮะ โถเอ้ยอ้วนเอ้ยผึ้งอยู่เนี่ยหนู ยังไม่เห็นรังเนี่ยแต่บิน เป็นเงาเนี่ยเป็นเงาเป็นเงาเร็วๆ เดี๋ยวให้พี่มิวดูว่าที่ผมเห็นน่ะมันจริงหรือเปล่านะครับ วันนั้นพ่อมาคนเดียวพ่อไม่กล้าจอดรถทิ้งไว้ อันนี้จะสอน <laughs> พี่มิวด้วย
รู้อยู่แหละ
หนูมองที่เงาเห็นป่ะมีบินลงไปที่หัวแล้วจากเราไป ดูนะ ดูตามเงาที่ตะขบจากตะวันเห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นแล้วรู้แล้วนี่
นี่ ไป อันนี้เรื่องจริงนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนมันอยู่ตรงนี้เองอ้วนเอ้ย เบลเลอร์เลยครับผม ไปตรงนี้น้องๆตีได้นะครับผมโดยส่วนน้ำนะเราไปลุ้นกันอีกทีนึงนะว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าเอ้ยหัวน้ำก้อนมันใหญ่หัวน้ำก้อนมันเล็กนะครับบางทีเนี่ยก้อนเล็กๆอาจจะมีอยู่ประมาณสักขวดนึงก็ได้นะฮะ สุดท้ายต้องโบกดูนะครับเดี๋ยวรังนี้ผมขอนะครับผม น่าจะรังใหญ่นะฮะแต่ก็ใหญ่อยู่นะครับผม เอายัง หาหญ้า นู่นหนูหาใบนู่นนู่นหนูเข้าไปถูกทางแล้วใบพงนั่นแหละมันไม่ค่อยมี ค่อยๆเด็ดมามัน วันนั้นผมมาเดินดูมิมอยู่นู่นนะฮะ เลยยอดไม้สูงไปอีกประมาณสัก500 เมตรนะครับผม แต่ตอนนั้นไม่มีคนเฝ้ารถนะฮะที่ผมผูกมิมไว้นะครับ วันนั้นไม่เจอตัวเยอะขนาดนี้นะครับผมวันนี้โอ้โห ตัวกินสุดยอดเลยนะครับแล้วก็บินออกไปเรื่อยๆ เหมือนบินตัดหน้านะครับผม อันนี้ผมจะใช้เป็นหญ้าพงแห้งนะครับ ใบพงนะฮะเป็นใบพงคล้ายๆใบไม้กวาดอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้พี่มิวหุ้มนะครับใช้ใบอะไรก็ได้นะครับผมการทำครบนะฮะ นี่อันนี้ดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่าถ่อนใช่ไหมครับผม <laughs> ต้นถ่อนนะฮะ ระวังมือ แล้วก็เครือนั่นแหละหนูเอามาพันพันพันจะแน่น ตรงกกให้แน่นแต่ตรงปลายเนี่ยเราต้องพันให้แบบ ให้มันหลวมนะครับเวลาเราจุดมันจะได้ไม่ดับนะฮะ จุดคบก่อนเข้าหาผึ้งนะครับผม ให้ควันเนี่ยไปโดนมันนะครับ สังเกตนะครับผม ไม่ต่อยหรอกลูก
มันต่อยเหรอ
ไม่ต่อย
โอ้ย
ไม่ต่อยหรอกลูก
ถ้ามันต่อยเหรอ
ไม่ต่อย
โอ้ย
ไม่ต่อยหรอกลูก
ถ้ามันต่อยเหรอ
ไม่ต่อย เอาหมูพูดไปเลยกล้องนั้น
คน
เด็กออนซอนครับผมเด็กออนซอน
ครบไปไหนพ่อ จิ้มหัวแล้วนะ ครบ ครบป่ะ
กลับไปแล้ว
เอาดิ ดูดิ จับมาข้อหลังอ้าวเรียบร้อย
ไปแช็คพ่อไม่มี
เอา แต่มันไม่จิ้มพ่อจิ้มหนูแต่มันไม่จิ้มพ่อจิ้มหนูนะอุ๊ยเนี่ย ไม่กินน้ำมูก
มันจะจิ้มเฉพาะคนกลัวถ่ายครับวะ โอ้ยอ้วนเอ้ยหนูทำไมกาขาวขนาดนั้นล่ะลูก รอดอก็เป็นแล้วนะลูก
เขาไม่ได้สอนให้ตีผึ้ง
<laughs> เหรอ
เอานี่ถือให้
ออกไปเลย2 เดือนครึ่ง ไม่ต้องกลัวต่อยโอ้โหอย่างนั้นน่าสวย เวลาผึ้งบินเข้ารังอ่ะ <laughs> พ่อจะขอน้ำ
อยู่ ถึงไหมนะ
โอ้โหตัวเตี้ยว่ะ
ยังไงดิ
<laughs> โอ้ น้ำพวงชมพูทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับผม หัวน้ำ <laughs> ครั้งแรกของปีนะครับผมเพิ่งได้น้ำผึ้งเนี่ยครับ ถุงสะอาดนะครับผมใส่นะฮะนี่ครับ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ทำไม
เฉยแล้วจุดไม่ติดอีก เฉยแล้วจุดไม่ติด
หลังผมจะขอสักน้อยนึง เกสร บางอันออกขมครับผม เนาะ อ่อนดอย ขอหน่อยนึงนะครับ คืออยากกินครับผม
รังแรกของปี
รังแรกของปีต้องกินก่อนนะครับ
รังละ30,000
ได้เรื่องครับผม ไปครับอันนั้นปล่อยมันไว้นะฮะ
ปิดได้นะ
เนี่ยครับผมปล่อยไว้เนาะ ก็ยังพอมีนะครับผมไม่ใช่ไม่มีนะฮะเนี่ยนะฮะ อยู่นะครับผมถ้าอาหารมีมันจะทำรังต่อนะครับ ไปครับผมสวัสดีครับ ไปครับผมวันนี้ผมจะ รีวิวนะฮะไอ้ที่ผมผูก ไว้นะครับผมวันนั้นผมผูกไว้ ผูกหลังมิ้มนะครับวันนี้ก็เลยผ่านมาอีกวันหนึ่งนะครับผมมากับพี่มิว เลยเอา มาให้ดูนะครับว่ามันอยู่หรือเปล่านะครับ น้องๆถ้ามันแก่เกินแกงก็ ผูกไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับผม ให้มันออกตัวบินไปนะครับไม่เสียหายครับไม่เสียหลายนะครับทำได้นะครับผม เรามาดูกันใกล้ๆอยู่ครับผมสรุปว่าอยู่นะฮะ อันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับผมมันอาจจะ แกว่งไปมาหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมฮะ <laughs> อยู่นะครับยังเห็นสายรัดผมอยู่นะครับ นั่นเลยสายรัดผมนะครับ แบบนี้นะครับผมถ้ามันทำหัวน้ำหุ้มบนคอนแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถ มาตัดได้อีกนะครับผมคือเอามีดมาแทะนะครับแล้วก็ใส่โหลไปนะครับ หลังก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละนะครับผม ตรงนี้มีอาหารนะครับมันก็เลยอยู่นะฮะ เมื่อวานก่อนที่ผมผูกไว้นะครับผมหรือ ประมาณ2-3 วันแล้วนะฮะ ผมเข้ามาใกล้ๆแก๊กๆไม่ได้เลยนะครับบินสวนเข้ามาที่หมวกไอ้โม่งผมเลยนะครับคือมันต่อยนะครับ ที่มีเพื่อนๆถามนะครับผมว่าทำไมใช้ควันแล้วมันยังต่อยหนึ่งเลยเราไปโดนกิ่งเนี่ยนะฮะ หรือเราเข้ามาเนี่ยฟันเนี่ยมันสะเทือนหรือเปล่านะครับ ถ้ามันสะเทือนนะครับผม มันแตกมาต่อยเราแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่ข้างนอกเนี่ย เราต้องพยายามยืนอยู่เหนือลมก่อนพยายามเอาควันให้โดนพอมิมเนี่ยโดนควันปุ๊บเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาคือมันหดนะครับมันจะดิ้นทั้งรังเลยนะแล้วหดขึ้นไปข้างบนเห็นไหมฮะบินต่อยมือผมแล้วนะครับเมื่อกี้ เนี่ยนะครับคือมัน จะว่ามันไม่ดุมันก็ไม่ได้นะครับผมถ้าตัดดิบเนี่ยหูตาปูด พยายามอย่านะครับเห็นไหมฮะมาแล้วครับผมไปขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป สวัสดีครับผม อ้วน พอแค่สาธิตเอามือไกวไปไกวมามันเล่นเลยนะ อย่าไปเขาบอกว่าอย่าไปทะลึ่งหน้ามันลูก <laughs> ไปครับผม